การลงทุนออมทองคำเป็นวิธีการเก็บออมที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เนื่องจากทองคำมีมูลค่าคงที่และสามารถป้องกันความเสี่ยงจากความผันผวนทางเศรษฐกิจได้ดี หลายคนเลือกที่จะออมทองคำแทนการเก็บเงินสดเพราะเชื่อว่าทองคำจะสามารถรักษามูลค่าได้ในระยะยาว ข้อดีของการออมทองคำ 1. การป้องกันเงินเฟ้อทองคำเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัด มูลค่าของทองคำมักจะเพิ่มขึ้นเมื่อค่าเงินลดลง ดังนั้นการออมทองคำสามารถช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อได้ 2. ความมั่นคง ทองคำมีความมั่นคงมากกว่าเงินสดหรือตราสารทุน เนื่องจากไม่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของรัฐบาล หรือสถานการณ์เศรษฐกิจภายในประเทศ การมีทองคำในพอร์ตการลงทุนจึงสามารถช่วยกระจายความเสี่ยงได้ดี 3. ความสะดวกในการเริ่มต้น ปัจจุบันการออมทองคำสามารถทำได้ง่ายผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร หรือบริษัทที่ให้บริการซื้อขายทองคำโดยตรง คุณสามารถเริ่มต้นด้วยเงินเพียงเล็กน้อย และค่อยๆ สะสมทองคำไปเรื่อยๆ 4. ทองคำสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นการขายทองคำจริง หรือการขายทองคำผ่านระบบออนไลน์ทำให้ผู้ลงทุนสามารถใช้ประโยชน์จากมูลค่าของทองคำได้ทันทีที่ต้องการ ข้อควรระวัง 1. ความผันผวนของราคา แม้ว่าทองคำจะมีความมั่นคงในระยะยาว แต่ในระยะสั้นราคาทองคำก็อาจมีความผันผวนได้ ซึ่งอาจส่งผลต่อกำไรขาดทุนในการลงทุนระยะสั้น 2. ค่าธรรมเนียมการซื้อขายทองคำอาจมีค่าธรรมเนียมที่ต้องพิจารณา เช่น ค่าธรรมเนียมการเก็บรักษา หรือค่าบริการจากแพลตฟอร์มที่คุณใช้ในการออมทองคำ 3. ไม่มีดอกเบี้ยหรือเงินปัน การออมทองคำไม่ได้ให้ผลตอบแทนในรูปแบบดอกเบี้ย หรือเงินปันผลเหมือนกับการลงทุนในตราสารทุนหรือตราสารหนี้ ดังนั้นผู้ลงทุนควรพิจารณาให้ดีว่าการลงทุนในทองคำสอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงินหรือไม่ โดยรวมแล้ว การออมทองคำเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการเก็บออมในระยะยาว และต้องการป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อหรือความผันผวนของตลาด อย่างไรก็ตาม การลงทุนทุกชนิดมีความเสี่ยง ควรศึกษาและพิจารณาอย่างถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจ